ที่โอนาน่ามันเสียศูนย์นะจำไว้นะอันนี้ที่พี่พูดนะถ้าเป็นจริงกดยี่สิบสี่มาพี่หน่อยนะ ฟังด้วยที่มันเสียทรงมาขนาดเนี้ยมันด่าแม็กไวจำได้ไหมนัดแรกอะ นัดแรกมันด่าแม็กไวเฮ้ย มึงจะไปสกัดอย่างนั้นว่ามันจำได้ไหมที่มันเป็นโวยวายแม็กไวแม็กไวบอก โอ้ กูผิดอะไรอ่ะกูผิดอะไรอ่ะกดยี่สิบสี่ไหมหน่อยใครจำเหตุการณ์นี้บ้างตอนเปิดตอนเปิดฤดูกาลตอนแรกไอ้ที่ว่าแม็กไวลงมาหรือว่า บอล pre-season อ่ะมันด่าแม็กไวเฮ้ยมึงเฮ้ยเฮียมึงอย่างนี้ด้วยวะ เฮ้ยมึงไปมึงเป็นอย่างนี้เว้ย จำได้ไหม ที่ไหนได้ไอ้เฮียเป็นเองไอ้สัตว์ <laughs> ด่าแม็กไวไว้เยอะ คือมึงก็บอกเขาก่อนก็ได้เฮียพูดถึงไงไอ้สัตว์ โอ้เนี่ยเข้าตัวมึงเลยชิบหาย แฮร์รี่แม็กโอนาน่า <laughs> เว้ย กูปวดหัวเลย